ปี 2048 ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประเทศไทย ในด้านอาวุธยุทธศาสตร์ เมื่อกระทรวงกลาโหม ประกาศเปิดตัวขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาโดยนักวิศวกรไทย ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงสุดที่โลกเคยมีมาภายใต้โครงการลับสุดยอดที่ใช้เวลากว่า 10 ปีในการวิจัยและพัฒนา ขุมพลังแห่งชาติ เทคโนโลยีล้ำยุคที่ผลักดันศักยภาพขีปนาวุธไทย ขีปนาวุธรุ่นใหม่ในปี 2048 นี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การพัฒนาต่อจากรุ่นก่อนหน้าเท่านั้น แต่คือการกระโดดข้ามขีดจำกัดเดิมในหลายด้าน ด้วยการใช้เชื้อเพลิงผสมชนิดใหม่ ที่ให้พลังขับเคลื่อนสูง และประหยัดกว่าเดิมอย่างมีนัยสำคัญระบบขับดันแบบหลายขั้นตอน Multi-Stage Propulsion ทำให้สามารถทะยานสู่เป้าหมายได้แม่นยำ และรวดเร็วอย่างไม่เคยมีมาก่อน นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งเทคโนโลยีพรางตัวขั้นสูง Stealth Missile Skin ที่สามารถหลบหลีกการตรวจจับจากเรดาร์และระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ พิสัยไกลกว่าเดิมครอบคลุมทั้งภูมิภาคอาเซียน หนึ่งในจุดเด่นที่สำคัญของขีปนาวุธรุ่นปี 2048 คือพิสัยการยิงที่ไกลกว่า 4,000 กิโลเมตร ซึ่งทำให้สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้ทั่วทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และบางส่วนของเอเชียตะวันออกโดยไม่จำเป็นต้องขยับฐานยิงหรือพึ่งพาเครื่องบินขนส่งเพิ่มเติม ความสามารถในการยิงจากฐานปล่อยภายในประเทศไทย และโจมตีเป้าหมายได้ทันที โดยใช้เวลาน้อยกว่าครึ่งชั่วโมงทำให้ประเทศไทย กลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีศักยภาพในการป้องปราม Deterrence Capability สูงที่สุดในภูมิภาค ระบบนำวิถีอัจฉริยะความแม่นยำระดับเซนติเมตร ขีปนาวุธหนักรุ่นนี้มาพร้อมกับระบบนำวิถีแบบรวม Hybrid Guidance System ที่ผสานเทคโนโลยีดาวเทียม GNSS ระบบนำวิถีเฉื่อย INS และการประมวลผลด้วยปัญญาประดิษฐ์ AI ขั้นสูงทำให้สามารถปรับเส้นทางแบบเรียลไทม์ขณะกำลังบิน ความแม่นยำที่ได้จากการผสานเทคโนโลยีนี้อยู่ในระดับเซฟต่ำกว่า 5 เมตร หรือพูดง่ายๆ คือยิงลงเป้าหมายได้แทบจะตรงหัวใจ ทุกครั้งถือเป็นก้าวสำคัญของระบบป้องกันประเทศที่แม่นยำและมีประสิทธิภาพ การป้องกันชาติที่ทรงพลัง บทบาทของขีปนาวุธในเชิงยุทธศาสตร์ ขีปนาวุธหนักไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อการรุกรานแต่เพื่อการป้องกันประเทศในเชิงยุทธศาสตร์ และสร้างความมั่นคงในระดับภูมิภาค โดยเฉพาะในยุคที่ความขัดแย้งเชิงภูมิรัฐศาสตร์มีความซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การที่ประเทศไทยสามารถผลิตและควบคุมเทคโนโลยีขั้นสูงนี้ได้เองไม่เพียงแต่ช่วยลดการพึ่งพาจากต่างประเทศ แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของชาติ และเป็นสัญญาณให้ประเทศอื่น ๆ ในอาเซียนต้องจับตามอง ความร่วมมือระดับนานาชาติและการพึ่งพาตนเอง แม้ว่าการพัฒนาขีปนาวุธจะเป็นความสำเร็จภายในประเทศ แต่โครงการนี้ยังได้รับการสนับสนุนด้านองค์ความรู้จากพันธมิตร ที่เป็นมิตรกับไทยภายใต้หลักการไม่ละเมิดกฎหมายสากล เช่นการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีขั้นต้นการฝึกอบรมบุคลากร และการทดสอบร่วมในบางกรณี ในขณะเดียวกันโครงการนี้ยังสะท้อนถึงนโยบายพึ่งพาตนเอง Strategic Autonomy ของประเทศไทยที่กำลังผลักดันให้เป็นหนึ่งในประเทศผู้นำด้านเทคโนโลยีทางทหารในภูมิภาค ความมั่นคงในอนาคต สันติภาพผ่านพลังอำนาจ แม้ขีปนาวุธจะดูเป็นอาวุธที่มีพลังทำลายล้างสูงแต่จุดมุ่งหมายหลักคือการสร้างความมั่นคง และความสงบสุขที่ยั่งยืน โดยการมีอาวุธที่สามารถป้องกันประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะทำให้ศัตรูไม่กล้ารุกล้ำ หรือละเมิดอธิปไตยไทย ด้วยเหตุนี้ขีปนาวุธหนักรุ่นปี 2048 จึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการเสริมสร้างสันติภาพ และลดโอกาสการเกิดสงครามในภูมิภาคอาเซียนผ่านหลัก ยับยั้งก่อนเกิดภัย หรือ Deterrence by Strength ก้าวต่อไปของไทยในเวทีโลก การเปิดตัวขีปนาวุธหนักในปี 2048 ไม่ได้เป็นเพียงชัยชนะทางเทคโนโลยีแต่ยังเป็นการประกาศศักยภาพของประเทศไทยบนเวทีโลก ในฐานะชาติที่มีความพร้อมทั้งด้านเทคโนโลยีวิศวกรรม และการป้องกันประเทศ ในอนาคตอาจมีการต่อยอดสู่ขีปนาวุธข้ามทวีป ICBM ระบบต่อต้านขีปนาวุธเชิงรุก และการสร้างเครือข่ายป้องกันประเทศอัจฉริยะร่วมกับพันธมิตร ซึ่งทั้งหมดนี้จะยิ่งทำให้ประเทศไทยก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแท้จริง สรุป ขีปนาวุธหนักรุ่นปี 2048 คือความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคน เป็นผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถของชาติ ทั้งในด้านเทคโนโลยีความมั่นคง และการพึ่งพาตนเองวันนี้ประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียง ผู้ตาม ในวงการอาวุธอีกต่อไปแต่ก้าวขึ้นเป็นหนึ่งใน ผู้นำที่ทั่วโลกจับตามอง หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแนวเทคโนโลยีความมั่นคงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตใหม่ๆ จากวงการทหารไทยและโลก